สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ครูต่ายเบญจวรรณค่ะ วันนี้นะลูกนะครูจะพาหนูไปฝึกอ่านฝึกท่องนะคะสระในภาษาไทยวรรณยุกต์รวมไปถึงแบบท่องจำยี่สิบม้วนจำจงดีนั่นเองนะคะเมื่อหนูพร้อมแล้วนะลูกนะให้หนูเตรียมแบบท่องจำของหนูอันนี้ขึ้นมาเลยนะคะเอาละค่ะทีนี้เรามาฝึกอ่านแล้วก็ฝึกท่องไปพร้อมกับครูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือแบบท่องจำสระของหนูนั่นเองนะคะ สระมี ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียง ยี่สิบเอ็ด รูป สามสิบสอง เสียงนะคะ ให้หนูอ่านไปกับครูเลยนะคะ อ่านให้ถูกต้องชี้ให้ถูกต้องนะคะลูก มาเริ่มกันเลยค่ะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอะ สระเอ สระแอะ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มลาย สระเอา รึ รือ ลือ ลือ นั่นเองนะคะพอหนูท่องสระเรียบร้อยแล้ว เรามาดูด้านล่างค่ะ ด้านล่างที่เป็นรูปมือนี้นะคะ เขาเรียกว่าวรรณยุกต์ครูแทน เป็นรูปมือให้หนูฝึกผันนะคะ มีทั้งหมด สี่ รูป ห้า เสียงนะคะ มีเสียงอะไรบ้าง นิ้วโป้งแทนเสียงสามัญ นิ้วชี้แทนเสียงเอก นิ้วกลางแทนเสียงโท นิ้วนางแทนเสียงตรี แล้วก็นิ้วก้อยแทนเสียงจัตวานั่นเองนะคะ อันนี้นี่สามัญ สามัญไม่มีรูปนะคะ มีแต่เสียง อันนี้ก็คือรูปของเอก รูปของโท รูปของตรี แล้วก็รูปของจัตวานั่นเองนะคะ พอหนูรู้เรียบร้อยแล้วทั้งสระแล้วก็วรรณยุกต์ให้หนูพลิกมาอีกหน้าหนึ่งนะคะลูก พอหนูพลิกมาหนูก็จะเจอคำที่ ใช้สระไอนะคะ อันนี้เป็นแบบท่องจำเขาเรียกว่า สระไอไม้ม้วน แบบท่องจำนี้นะคะ มีชื่อเรียกว่า ยี่สิบ ม้วนจำจงดี ยี่สิบ ม้วนจำจงดี ให้หนูมาอ่านกับครูนะคะ อ่านฝั่งนี้ แล้วก็มาฝั่งนี้แบบนี้นะคะ สลับกันไปแบบนี้ ให้หนูชี้ให้ถูกต้องนะคะ มาอ่านไปกับครูกันเลยค่ะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ผู้ใหญ่ หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วนจำจงดี ยี่สิบม้วนจำจงดี ให้หนูกลับไปฝึกท่องนะคะ ฝึกท่องให้ได้นะคะ แล้วหนูก็จะจำได้ว่ามีคำว่าอะไรบ้างที่เราใช้สระไอไม้ม้วน ถ้านอกเหนือจากคำเหล่านี้ที่ประสมด้วยสระไอ เขาจะใช้สระไอไม้มลายนะคะ แต่คำเหล่านี้ใช้สระไอไม้ม้วนที่ครูทำเป็นสีแดงให้หนูนะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ คำก็เลยตั้งชื่อว่า ยี่สิบ ม้วนจำจงดีนั่นเองค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการฝึกอ่านสระวรรณยุกต์รวมไปถึงแบบท่องจำ ยี่สิบ ม้วนจำจงดี หนูอย่าลืมนะคะ พอหนูฝึกท่องฝึกอ่านกับครู หนูต้องกลับไปฝึกท่องให้คล่องเลยนะลูกนะ เพื่อที่ว่าหนูจะได้อ่านได้เขียนได้นั่นเองนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเหมือนเดิมนะคะ สู้ๆนะคะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย